สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรื่องที่ผมหยิบมาพูดคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่ามีช่างภาพเนี่ยไม่น้อยเลยนะที่ไม่รู้จักเรื่องนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ lens breathing หรือว่า focus breathing นะครับ มันเป็นอาการที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราปรับระยะโฟกัสของเลนส์นะครับ ไม่ว่าจะปรับจากใกล้ไปไกลหรือว่าจากไกลมาใกล้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าทางยาวโฟกัสของเลนส์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนมีการซูมเข้าออกอยู่นิดๆนะครับ คือนี่เป็นอีกหนึ่งความผิดเพี้ยนของเลนส์เลยนะที่ช่างภาพส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยสนใจกันมากนักนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่แปลกนะครับที่ช่างภาพส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสนใจนัก เพราะว่า breathing เนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลกับการถ่ายภาพนิ่งสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าปกติก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์แต่ละครั้งเนี่ยเราจะจัด composition ใหม่ตลอดอยู่แล้วนะครับ จะกว้างขึ้นหรือว่าแคบลงไปหน่อยเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหาเนาะ แต่ว่าสำหรับตากล้องวิดีโอเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเมื่อเราดึงโฟกัสจากวัตถุที่อยู่ต่างระยะกันนะครับ ภาพมันจะมีอาการซูมเข้าออกแบบนี้เนี่ยในวงการ cinema เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันดึงความสนใจของคนดูไปนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆนะครับเลนส์ cinema แทบทั้งหมดเนี่ยจึงออกแบบมาเพื่อไม่ให้มันมี lens breathing นะครับ หรือว่ามีเนี่ยก็มีอยู่น้อยมากๆเลยนะ แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งเสี้ยวเล็กๆของเหตุผลนะครับที่ทำให้เลนส์ cinema เนี่ยมันมีราคาแพง ส่วนเลนส์ที่เราใช้กันใน mirrorless ทุกวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการ breathing เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ถูกหรือเลนส์แพงเลยนะ คือราคาเนี่ยบางทีไม่ค่อยเกี่ยวเลยนะครับ เลนส์ ที่หมื่นกว่าบาทเนี่ยบางตัวก็ไม่มี breathing ได้เหมือนกันนะ มันอยู่ที่ว่าเขาจะออกแบบมายังไงนะครับ แต่ว่าที่ส่วนใหญ่เลนส์ภาพนิ่งที่เราใช้กันเนี่ยมันมี breathing เยอะเพราะว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพนิ่ง ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอ เขาก็เลยไม่ได้ออกแบบเผื่อในส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แต่ก็จะมีเลนส์ภาพนิ่งบางชนิดที่ออกแบบมาให้มี breathing น้อยๆ เช่นพวกเลนส์ macro นะอะไรเงี้ย เพราะว่าการถ่ายอะไรที่มันใกล้ๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการหมุนโฟกัสแล้วภาพมันซูมเข้าซูมออกเนี่ย มันก็จะไม่ดีสำหรับการถ่ายแบบ stack focus หรือว่าการจัดองค์ประกอบภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีพวกเลนส์ที่ผู้ผลิตเขาออกแบบเผื่อสำหรับการถ่ายวิดีโอเอาไว้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นพวก Panasonic Leica 12-60 มิลลิเมตรอย่างเงี้ย ตัวนี้เนี่ย breathing แทบไม่มีเลยนะครับ มีน้อยมากๆ โอเค ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ Panasonic นี่เขาเก่งด้านวิดีโออยู่แล้ว แล้วก็ทำกล้องที่เน้นวิดีโออยู่แล้วนะครับ ซึ่งไอ้ 12-60 เนี่ย พอผล breathing ของมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันทำให้เรารู้เลยนะว่าทำไมเขาถึงเลือกใส่เลนส์ตัวนี้มาคู่กับ GH5 เป็นเลนส์ kit GH5 อะไรเงี้ย หรืออย่างพวกเลนส์แบบ 20-60 นะ ที่เป็นเลนส์ kit ติด Panasonic S5 ตัวเล็กๆนะครับ เป็นตัวที่ออกแบบมาเพื่อตั้งใจให้มันมี breathing แบบน้อยๆเลยอ่ะ คือทุกคนลองไป search ดูผล test breathing ใน YouTube ได้นะครับ ว่าเลนส์ตัวนี้เกิด breathing แบบน้อยมากๆนะครับ ถึงตรงนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะกระจ่างแล้วนะครับว่าอะไรคือ lens breathing นะครับ ทีนี้ครั้งต่อไปที่คุณเลือกซื้อเลนส์มาถ่ายวิดีโอก็อย่าลืมสังเกตดูตรงนี้กันด้วยนะครับ ในวงเล็บนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสกับมันนะ คืออย่างผมเองเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยว่าเลนส์ที่ซื้อมาจะมี breathing นะครับ ถ้ามันไม่ได้มีเยอะมากจนน่าเกลียดนะ คือผมไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้เลยนะ ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องกังวลกับมันนะครับ แต่ว่าแม้ผมจะไม่ได้กังวลกับมันนะ มันมีสิ่งหนึ่งที่แย่มากเลยทุกคนคือ Breathing เนี่ยมันเหมือนกับไอ้ rolling shutter คือถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่เคยรู้จักมันมาก่อนนะ คุณก็จะดูวิดีโอไปแบบไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนมันไม่เคยมีเหมือนแบบไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยในชีวิตนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อคุณเริ่มเห็นมันเมื่อไหร่นะครับ หลังจากนั้นคุณจะเห็นมันแบบตลอดไปเลย <laughs> ฉะนั้นวันนี้เมื่อทุกคนเห็นแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ <laughs> ส่วนผมเนี่ยขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ